นับเป็นฟอร์มที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่องสำหรับแพทสัน ดาก้ากองหน้าชาวแซมเบียของเลสเตอร์ซิตี้ พอหลังจากเพิ่งทำประตูแรกกับทีมได้ในนัดที่พาต้นสังกัดชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-2 เมื่อเสาร์ที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเขาก็เหมาคนเดียว 4 เม็ดพาเลสเตอร์ชนะสปาร์ตักมอสโก 4-3 ในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มได้อีก แน่นอนมันยังเร็วเกินไปที่จะตอบได้ว่านี่เป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่าของเลสเตอร์หรือไม่ หลังจากดาก้าเพิ่งย้ายมาจากเรดบูลซาบวกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีในระดับหนึ่งของเลสเตอร์ ในเรื่องที่ว่าพวกเขา มีกองหน้าคนอื่นที่สามารถพึ่งพาได้ จากตลอดช่วงที่ผ่านมาพวกเขาต้องพึ่งพาเจมี่วาร์ดี้ในการทำประตูเป็นหลัก หลายคนอาจยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับดาก้ามากเท่าไหร่ จากการที่ตอนนี้เขาเพิ่งอายุ 23 และก่อนหน้านี้ไม่เคยอยู่กับทีมใน 5 ลีกใหญ่ยุโรปมาก่อนเลย ซึ่งวันนี้เรามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับเจ้าตัวมานำเสนอกัน สืบสายเลือดนักฟุตบอล นักบอลบางส่วนนั้นตัดสินใจที่จะเป็นนักเตะตามคนในครอบครัว ดาก้าก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน เพราะว่านัททาลีดาก้าคุณพ่อของเขาเคยเล่นให้กับไนโตรเจนสตาร์ทีมในระดับท้องถิ่นมาก่อน โดยตอนนั้นพ่อของเขาลงเล่นตำแหน่งปีก โดยถึงแม้ชื่อเสียงของเขาจะไม่โด่งดังมากนัก แต่ก็มีเงินมากพอที่จะใช้เลี้ยงดูครอบครัวได้ อย่างไรก็ตามนัททาลีเสียชีวิตตั้งแต่ที่ดาก้าอายุเพียง 12 ปี นั่นถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของเด็กหนุ่มที่มองว่าพ่อเป็นแรงบันดาลใจของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูครอบครัวต่อจากผู้เป็นพ่อให้ได้ และจนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าเขาทำหน้าที่นั้นได้ดี ซึ่งจากการที่เขาได้รับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 67,000 ปอนด์ มันก็น่าจะทำให้ครอบครัวของเขาอยู่กันได้แบบสะดวกสบายขึ้น ใจบุญตั้งแต่เด็ก การที่เขารับหน้าที่เลี้ยงดูครอบครัวตั้งแต่วัยรุ่น มันทำให้เขามีความรับผิดชอบสูงมาก จนถึงขนาดที่เขายังคอยให้ความช่วยเหลือคนในชุมชนมากที่สุดเท่าที่จะพอทำไหวด้วย ทำให้หลายคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่ยากลำบากเกินไปนัก ถ้าคุณตัดสินใจช่วยคนที่จนกว่าตัวเอง ในตอนที่คุณมีเงินมากมายก่ายกองแล้วล่ะก็ ต่อให้คุณมีเงินมากแค่ไหน มันก็ไม่มีทางทำให้คุณร่ำรวยมากพอ ในทางกลับกัน ถ้าคุณให้ความช่วยเหลือทีละนิดอยู่บ่อยๆ มันก็ถือว่ามากพอแล้ว ดาก้าเคยเปิดใจเอาไว้แบบนั้น ติดทีมชุดใหญ่เร็ว คาคูเซลติกคือสโมสรอาชีพที่ดาก้าเข้าไปฝึกฝีเท้าด้วยในระดับอะคาเดมี่ ซึ่งเขาถือเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าโดดเด่นมากกว่าคนในวัยไล่เลี่ยกัน จนทำให้สุดท้ายเขามีชื่อติดทีมชุดใหญ่ของคาฟคูในตอนที่มีอายุเพียง 15 เท่านั้น หรือก็คือ 3 ปีหลังจากที่คุณพ่อของเขาได้เสียชีวิตลง นอกจากนี้ดาก้ายังได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติแซมเบียชุดใหญ่ในตอนที่มีอายุ 16 ปีกับอีก 6 เดือนเท่านั้น จากการที่ตอนนั้นกุนซือทีมชาติแซมเบียต้องการกองหน้าตัวเป้ามาช่วยทีมในการลงเล่นศึกแอฟริกันเนชั่นคัพรอบคัดเลือก ทีมโปรดอยู่ในอังกฤษ ไม่เป็นเรื่องธรรมดาที่นักบอลทุกคนจะมีทีมโปรดในวัยเด็ก ดาก้าเองก็มีทีมรักเหมือนกัน แถมทีมที่ว่าก็อยู่ไม่ไกลจากต้นสังกัดปัจจุบันของเขาด้วย เพราะทีมในดวงใจของเขาก็คือลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นเดอะค็อปก็เพราะคุณพ่อของเขาเคยเชียร์หงส์แดง แถมตอนที่เขาเป็นเด็กนั้นลิเวอร์พูลก็มีนักเตะชื่อดังของทวีปแอฟริกาในตอนนั้นอยู่กับทีมด้วยเช่นดิโกแบร์ซงอดีตกองหลังทีมชาติแคเมรูน และเอลฮาจิดิยุปอดีตนักเตะชาวเซเนกัลเป็นต้น